สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวนะคะสสค.เตรียมเปิดลงทะเบียน www.konlakhrueng.com วันที่ 16 ตุลาคม รับเงิน 3,000 บาท ผ่านแอปเป๋าตังจำกัดสิทธิ์ 10 ล้านคนนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันเนาะจ้าเนาะ 17 กันยายน 63 นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าสสค.จะเสนอรายละเอียดโครงการคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาทให้ประชาชน 10 ล้านคน ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้าโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทผ่าน www.konlakhrueng.com นะคะ โดยประชาชนที่มีอายุ 18 ปีและไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถลงทะเบียนรับเงินได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะคะ ของวันที่ 16 ตุลาคม 63 เป็นต้นไป โดยไม่จำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียนหากเต็ม 10 ล้านคนก็ถือว่าครบ หากไม่เต็มก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันต่อๆไปจนครบ 10 ล้านคนนะคะ โดยหลังลงทะเบียนแล้วภายใน 2 วันผู้ลงทะเบียนจะได้รับ SMS แจ้งว่าผ่านการพิจารณาหรือไม่ หากผ่านก็ให้โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งรัฐบาลจะโอนเงิน 3,000 บาทให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ เพื่อนำไปใช้ซื้อของกินของใช้จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งร้านค้าจะมีแอปพลิเคชัน ถุงเงินขณะนี้มีมากกว่า 100,000 ร้านค้า โดยผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องโอนเงิน ส่วนที่จะซื้อเข้าแอปเป๋าตังของตัวเองด้วย เพราะมาตรการนี้เป็นการร่วมจ่ายกันคนละครึ่งนะคะ สำหรับการเริ่ม ให้ผู้ได้สิทธิ์เริ่มใช้จ่ายในโครงการในวันที่ 23 ตุลาคม 63 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 63 โดยรัฐบาลจะกำหนดช่วยจ่ายค่าซื้อสินค้า วันละไม่เกิน 100 บาท หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนนะคะ ขณะที่มีการซื้อสินค้า จะต้องจ่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น โดยนำแอปเป๋าตังไปสแกนกับแอปถุงเงินของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เช่น ซื้อของ 100 บาท ระบบจะตัดเงินของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังไป 50 บาท และจะแจ้งว่าวงเงินที่รัฐช่วยจ่ายเหลือ 2,950 บาท โดยในส่วนของรัฐช่วยจ่ายจะดำเนินการ จ่ายให้ร้านค้าในวันถัดไปนะคะ อันนี้รายละเอียดเนาะจ้ะเนาะ ระบบการลงทะเบียนการใช้เงิน จะทำได้เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันนะคะ เพราะระบบต้องหยุดเพื่อประมวลผลข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะการจ่ายเงินให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่อไป ในครั้งนี้ผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องจ่ายเงินชำระสินค้าผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องเตรียมเงินไว้ใช้ ให้เพียงพอกับซื้อสินค้าด้วย ไม่สามารถชำระเป็นเงินสด เพื่อป้องกันการทุจริต อันนี้คือนายลวรณกล่าวนะคะ ซึ่งท่านก็กล่าวได้ต่อไปอีกว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องเริ่มใช้เงินภายใน 14 วันหลังจากได้รับ SMS หากไม่ใช้เงินระบบก็จะตัดชื่อออก เพื่อให้คนอื่นเข้ามาจองสิทธิ์ใหม่ โดยผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ก็ยังสามารถมาลงทะเบียนใหม่ โดยโครงการนี้ต้องการให้เกิดการใช้จ่ายจริงๆ ไม่ต้องการให้มีการกักสิทธิ์ของผู้อื่นที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนะคะ ในส่วนของร้านค้าที่ต้องเข้าร่วมโครงการจะเป็น ร้านหาบเร่แผงลอย ร้านค้าขนาดเล็กไม่ใช่ร้านค้าขนาดใหญ่ที่เป็นนิติบุคคล และร้านสะดวกซื้อที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ส่วนกรณีของแฟรนไชส์ เช่น ชายสีบะหมี่เกี๊ยวสามารถเข้าโครงการได้เพราะถือว่าเป็นผู้ขายจริงเป็นบุคคลธรรมดา อย่างไรก็ตามสสค.ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทุกราย มีการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ไม่ควร ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องเพราะระบบจะตรวจสอบความผิดปกติได้เช่นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเคยขายของได้วันละ 20,000 แต่เข้าร่วมโครงการมีรายได้เป็น 200,000 จะมีความถี่ของการผิดปกติสสค.ก็จะส่งลงไปตรวจนะคะ ตรวจสอบหากพบการกระทำผิดก็จะตัดชื่อออกจากโครงการเนาะจ้ะเนาะ นายลวรณกล่าวอีกว่านอกจากการแจกเงิน 3,000 บาทให้กับประชาชน 10 ล้านคน รัฐบาลยังช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการ โดยให้วงเงินซื้อสินค้าเพิ่มอีกเดือนละ 5,000 บาท ขออภัยนะคะเพิ่มอีกเดือนละ 500 บาท จากที่ได้รับเดือนละ 200 กับ 300 ก็จะได้รับเดือนละ 700 บาทกับ 800 บาท เป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ หรือเท่ากับได้เงินเพิ่มอีก 1,500 บาทเนื่องจากรัฐบาลเห็นว่าคนกลุ่มนี้เข้าถึงเทคโนโลยีลำบาก ทำให้ไม่สะดวกที่จะไปจองสิทธิ์รับ 3,000 บาทจึงขอความช่วยแยกออก เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮาสิได้เตรียมตัวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้สิทธิ์10 ล้านคนนะคะรับเงิน 3,000 บาทผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ก็จะเปิด ไปตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะถ้าเต็ม10 ล้านคนแล้วเพื่อนถึงจะปิดระบบนะคะโดยจะเปิดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาแล้วก็จะเริ่มเปิดเนี่ยก็คือวันที่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ โดยไม่จำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียนหากเต็ม10ล้านคนแล้วก็จะถือว่าครบกำหนดนะคะสำหรับข่าวนี้ แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง พ่อแม่พี่น้องจะได้รับประโยชน์เนาะจ้าเนาะสิได้หูข่าวกันนะคะคนละครึ่ง .com ได้ฤกษ์เปิด16ตุลาคมนะคะที่ลงทะเบียนจำกัดสิทธิ์10ล้านคนค่ะสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ